ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch แล้วก็ลูมินอกเนวิซิลนะครับวันนี้ผมก็ได้นาฬิกาตัวเจ๋งๆมาอีกตัวแล้วนะครับเป็นตัวที่หายากนะครับออกมาน้อยนะครับแล้ว เป็นอีกตัวหนึ่งที่คนโทรมาถามตัวนี้เยอะมากนะครับตัวนี้มีชื่อว่านะครับ คาสิโอ จีช็อค GULFMASTER ครับ GWN-1000F-2 DR นะครับตัวนี้ถูกออกแบบขึ้นมานะครับเพื่อที่ใช้ทางทะเลโดยเฉพาะนะครับการออกแบบเขาเนี่ยก็จะพูดถึงเซ็นเซอร์ทั้ง 3 แบบด้วยนะครับก่อนอื่นเรามา overview กันก่อนดีกว่านะครับว่าตัวนี้สวยยังไงนะครับตัวนี้นะครับถ้าเราดูภายนอกนะครับขอบสีทองครับตัดกับ สีดำนะครับหน้าปัดจะมีมิตินะครับแล้วก็ดูด้านข้างครับ ตัวเรือนค่อนข้างหนานะครับแล้วก็นี่คือปุ่มเซ็นเซอร์ของเขานะครับจะเป็นสีทองนะฮะปุ่มอีกข้างนึงนะครับทำออกมาได้ดีมากนะครับแล้วก็ดูแข็งแรงมากด้วยนะครับ ตัวเรือนนะฮะเป็นวัสดุใช้วัสดุเรซินนะครับกระจกเป็นกระจกแข็งนะครับ mineral นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยไม่หนักเท่าไหร่นะฮะความน้ำหนักมันอยู่ที่ประมาณ73กรัมนะครับหน้าปัดของเขานะครับตัวนี้จัดว่าใหญ่นะผมว่ามันอยู่ที่ประมาณ51มิลครับหรือ 5.1 เซนนะครับ ตัวนี้เจ๋งยังไงนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะวัดความดันบารอมิเตอร์ได้นะครับความสูงนะครับอุณหภูมิ แล้วก็สามารถวัดในเรื่องของแสดงกราฟในเรื่องน้ำขึ้นน้ำลงลักษณะของดวงจันทร์นะครับ เพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ในการติดตามสภาพแวดล้อมของธรรมชาตินะครับสำหรับใคร เนี่ยผมจำได้เลยตัวเนี้ยเพื่อนๆที่สั่งบ่อยๆเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ทำงานในทะเล offshore นะครับนี่ ตัวนี้สวยมากๆครับถ้าเกิดดูนะครับ ที่ผมต้องการจะ present ตัวนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้มีโอกาสไปเจอพี่ท่านหนึ่งเขาใส่เดินห้างผมก็มองอยู่ตั้งนานใส่นาฬิการุ่นอะไรวะทำไมสวยจังนะครับก็มานั่งดูเขาเต็มๆอ๋อมันเป็น GWN-1000 รุ่นใหม่นะครับที่เป็นสีดำทองนะครับนี่ฮะสวยมากนะครับนี่ อ่ะผมใส่ให้ดูดีกว่าผมอยาก present มากเลยเพราะตัวนี้จริงๆสวยครับสวยมากนะครับใส่ดูนะครับ นี่ ผมสูงประมาณ170นะครับหนักประมาณ80นะฮะ นี่ เวลาใส่แล้วก็ยังผมว่ามันดูไม่ใหญ่นะแต่สิ่งสำคัญคือผมว่ามันดูหนา นะครับก็ยังโอเคผมว่านะก็ยังสวยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการนาฬิกาที่อึดทนนะครับแล้วก็ เท่นะฮะผมขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับ GWN-1000F-2 ADR นะครับ โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ